สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาทำปลาส้มกันนะคะ ปลาส้มนี้ได้มาจากร้านอาเซียหมางนะคะใช่ปลานิลนะคะค่ะ ก็ได้มาประมาณ ราคาประมาณ7ยูโร99นะคะเจ๊ก็ได้มาประมาณ6ตัวประมาณเกือบจะกิโลนะคะ ค่ะเราก็จะมาดูว่า ทำปลาส้มกันยังไงคะ เราก็จะมาล้างปลาก่อนนะคะ ทำความสะอาดก่อนค่ะ คือปลานี้เขาจะควักไส้ออกหมดแล้วนะคะ เขาจะทำให้เราหมดแล้วนะคะ เราไม่ต้องเอา ควักไส้ออกนะคะ เพราะว่าเขาทำมาให้แล้ว ล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาปั้งปลานะคะ ให้เป็น เพื่อที่จะให้เกลือเครื่องผสมเข้ากับเนื้อนะคะ คือเขาจะเอาไส้ออกให้เราหมดแล้วนะคะ ค่ะ ล้างปั้งเสร็จแล้วเราก็จะมา หมักด้วยเกลือนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะหมักด้วยเกลือ เสร็จแล้วเราก็จะแช่ด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ แช่ไว้ประมาณชั่วโมงหรือ 30 นาทีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียม กระเทียมนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ ข้าวสวย เป็นข้าวเจ้านะคะ ข้าวสวย ที่ หุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เป็นข้าวที่เย็นนะคะ ข้าวสวย ก็ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ กับกระเทียมนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ก็จะเอาเครื่องทั้งหมดลงไปคลุกกับตัวปลานะคะ ข้าวกับกระเทียมแล้วก็จะคลุกเคล้าใส่กันนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ให้เข้าเนื้อกับเนื้อปลานะคะ แล้วก็จะคลึงนวดนวดให้เข้ากันนะคะนะจะได้เข้าไปในเนื้อปลานะคะ ข้าวนะคะ พวกข้าวกระเทียมก็ยัดเข้าไปในท้องปลาเลยนะคะ ก็จะได้เข้าเนื้อเข้าเครื่องนะคะ กระเทียมกับข้าวนะคะ ก็จะทำให้ มันเปรี้ยวนะคะ ก็จะไปผสมกันนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดการเปรี้ยวของเนื้อปลาขึ้นมานะคะ ค่ะ เราก็จะทำไปจนหมดนะคะ ค่ะ ก็ เราก็จะเอาปลาไว้ในกล่องนะคะ แล้วก็จะให้ในอุณหภูมิที่อุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าร้อนนี่ก็จะประมาณวันหรือ2วันก็ทานได้แล้วนะคะ ถ้าอุณหภูมิที่ร้อนร้อนอากาศที่เมืองไทยนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่นี่ก็อากาศก็จะเย็นหน่อยก็จะไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็จะโอเค ก็จะเปรี้ยวพอดีค่ะ ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่นิวน้องลีโอ channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ